สวัสดีนะครับทุกท่านครับ
ดูกุ้งนะคะ
ปล่อยกุ้งนะครับ นี่นะฮะ
ไอ้ทีนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
ปล่อยกุ้งนะครับ
ไอ้ ไม่ใส่ น้ำล้น
เป็นบ่อของพี่อ้นนะฮะ อยู่ที่สุรินทร์นะครับทุกท่าน อันนี้น้ำอะไรครับพี่อ้นครับ
บาดาลครับ
น้ำบาดาลเนาะ อ๋อต่อมาจากตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไอ้ที่เป็นน้ำพุนั่นก็น้ำบาดาลนะไม่ใช่ดูดขึ้นนะ
น้ำบาดาล
น้ำไหลค่อนข้างดีแต่ไหลไปหลายจุดอันนี้ก็ลงทีละนิดทีละหน่อย
อ๋อ ครับ
ให้พอมีออกซิเจน
แป๊บเดียวนะ
โซลาร์เซลล์
นั่นเอียดใช่ครับมันก็ไหลทั้งวันของมันนะ
ใช่เนาะ ไหลทั้งวันเลย นะครับ
ลืมเตรียมนี้เอา
ตัวเล็กปล่อยไหมลูก ปล่อยไหม
น้องกลัวตกน้
ตอนนั้นเราปล่อยได้อยู่น้ำยังไม่ลึก
<laughs> ำ
แต่รอบนี้น้ำลึกมากครับทุกท่านครับนี่ บ่อ ประมาณนี้
ให้ทำไอ้ ทำน้ำล้น ท่อน้ำล้น ท่อน้ำล้นก็อยู่ไหนเนี่ยน้ำก็จะล้นมาเนี่ยปลาก็ไป ปลาก็ไปเรื่อย
อ๋อหินเยอะเลยครับพื้น
ปลาก็
ดิน
ปลาเรา
นะครับบ่อลึก
น้ำล้น
บ่อใหญ่มากทุกท่าน
ปลาเรา
นี่กำลังปรับน้ำอยู่นะฮะ นี่ครับ ปล่อยกุ้งนะครับอันนี้ เป็นบ่อของพี่อ้นนะฮะอยู่ที่สุรินทร์นะครับโคกหนองนานะครับทุกท่าน บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ
แต่แล้วเราคิดว่าน้ำเป็นกันหลายวัน
ต่อไปนี่ทำเป็นร้านกาแฟใช่ไหมพี่อ้น
ใช่ครับ
เป็นร้านคาเฟ่เนาะร้านคาเฟ่
แล้วต่อไปน้ำ
คาเฟ่แบบเชิงเกษตรนะครับทุกท่าน ของพี่อ้นนะครับก็จะมีอาจจะมีสวนอาหารด้วยฮะ ด้านบนนู้นนะครับ ตอนนี้ก็วางผังไว้ก่อนเนาะพี่อ้นเนาะ
ใช่ครับ ยังไม่รีบฮะเลี้ยงพวกนี้รอเรื่อยๆ
ยัง
กุ้งนี้ก็คงจะเป็นปีก็ค่อยๆแบบ งมจับมากินทีละนิด
เราจะได้ทดลองไปด้วยเนาะ
ดีมากรองเท้าหนูมีดอกยาง
นี่นะฮะทุกท่านครับ บรรยากาศดีมากนะครับ
เมื่อกี้เกือบลื่นแล้ว
ในบ่อมีปลาคาร์ฟด้วยใช่ไหมพี่อ้น
มีครับอันนี้ก็มีแต่ฝั่งนี้จะเน้นพวกไซส์เล็ก
มีปลา อ๋อ
ถ้าบ่อนั้นก็จะเอาไซส์ใหญ่มาปนเยอะอยู่
ครับ พิกัดอยู่ตรงไหนนะครับเผื่อมีคนเขามาดู
ตำบลตะแสงอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
อ๋อครับ ที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับทุกท่าน
โอ้
อ๋อ อ่ะนี่นะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะฮะ นะครับทุกท่านครับ นี่ครับ บรรยากาศนะฮะ นี่ครับ ปล่อยกุ้งครับทุกท่านครับ นี่ไซส์สวยมากเลยนะฮะ ปล่อยใกล้ๆกันกับน้ำบาดาลนะครับ โซลาร์เซลล์นะทุกท่าน
หอยเชอรี่มา
บรรยากาศสุดยอดนะฮะ โคกหนองนานะฮะทุกท่าน น้ำลึกนะฮะ นะครับ นู่นนะฮะ ได้จากน้ำบาดาลตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวไหลพลังงานโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งนู้นนะทุกท่าน ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ